วิธีการตั้ง วางมาร์กสองตอนนะครับ ก็คือพอตทีละครึ่งหนึ่งสองครั้งแล้วก็มาต่อตรงตรงกลางครับ ในกรณีที่หน้าผ้ามันกว้างอย่างเช่นว่า เจ็ดสิบสองนิ้ว หรือว่าคุณมีเครื่องเมตรยี่สิบแต่ว่าคุณต้องการพอตถึงหน้าหกสิบ คุณก็ต้องพอตทีละครึ่งหนึ่ง วิธีการพอตทีละครึ่งนะครับ ก็คือแปลงเป็นเซนก่อน อย่างเช่นว่าสมมุติว่า หกสิบนิ้วเนี่ยครึ่งหนึ่งเราจะพอตทีละครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันจะเท่ากับ สามสิบนิ้วใช่ไหมครับ ทีนี้สามสิบนิ้วเนี่ยเราต้องแปลงเป็นเซนติเมตรก่อนครับว่าได้ทั้งหมดกี่เซน สามสิบนิ้วก็ประมาณเจ็ดสิบหกเซนติเมตร เจ็ดสิบหกเราก็ใส่ตรงนี้ครับก็คือมาที่ตัวพอตครับตั้งค่าแล้วก็กำหนดเองตรงนี้ครับ เราใส่ไปเลยครับเจ็ดหกศูนย์ก็คือหน่วยเป็นมิลลิเมตรความยาวก็เผื่อๆให้ยาวสุดเลยครับผมตอบตกลงครับ แล้วก็ตกลงครับแล้วก็ยกเลิกก่อนครับตรงนี้ก็มาที่แฟ้มแล้วก็ภาพก่อนสั่งวาดครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีทั้งหมด สอง สองเฟรมเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ แฟ้มภาพก่อนสั่งวาด ตั้งค่าลองเป็นหกสิบ เจ็ดดูครับหกสิบเจ็ด อ่ามันจะมีแค่สองเฟรมหนึ่งถึงสองวิธีการพิมพ์ก็คือครั้งครั้งแรกเราหนึ่งถึงหนึ่งก่อนแล้วก็ตอบตกลง พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยก็อีกครั้งหนึ่งก็คือสองถึงสองแล้วก็ตอบตกลง ครับผม ผมแนะนำถ้าเกิดว่าพอสองตอนเนี่ยก็คือไอ้ขอบเนี่ยก็คือเราเราไม่ควรจะเอาขอบให้มันวาดขึ้นชิ้นงานเลย อ่าเดี๋ยวลองดูแฟ้มภาพก่อนสั่งวาดนะครับอ่าเห็นไหมฮะจะมีแค่สองเฟรม อ่าตรงปะตรงนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับคือมันจะเรามันจะพอดยาวจนสุด mark เลยครับเพราะเราตั้งไว้ตั้งเก้าหมื่นนะฮะแต่ว่าที่เราเห็นปะมันสุดแค่นี้แต่ว่ามันจะพอดยาวสุดเลยก็คือสองเฟรม เวลาสั่งพอดก็คืออ่าเลือกหน้าพอดหนึ่งถึงหนึ่งอ่าแล้วก็ตอบตกลงมันจะพอดเฟรมที่หนึ่งทั้งหมด แล้วก็จะหยุดแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งครับก็คือ เลือกหน้าพอดครั้งที่สองก็คือสองถึงสองแล้วก็ตอบตกลงมันก็จะพอด เฟรมที่สองทั้งหมดเสร็จแล้วเราเราก็ตรงกลางเนี่ยมาต่อกันมันจะต่อกันพอดีเลยครับผม